การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท สำนักงานตากร่วมกับแม่ละเมาอีโคทัวร์นำเสนอโปรแกรมท่องเที่ยวเส้นทางคิดถึงชุมชนที่รักฮักนะแม่กาษาในโครงการคิดถึงชุมชนท่องเที่ยว Local and Culture ค่ะ
มนต์เสน่ห์ของการเที่ยวยังมีอะไรที่น่าสนใจและชวนค้นหาอีกไม่น้อย ทั้งวิถีถิ่นชีวิต วัฒนธรรมด้วยน้ำใจมิตรไมตรีที่คนในชุมชนต่างพร้อมใจกันหยิบยื่น ให้กับผู้ที่มาเยือนได้ประทับใจและมีความสุขใจ อันเป็นสิ่งมุ่งหวังของการเป็นเจ้าบ้านที่ดี การันตีโดย นายจริยาธรสูหูผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานตาก ร่วมกับแม่ละเมาอีโคทัวร์นำเจ้าหน้าที่ททท.ตาก ให้การต้อนรับ นายวิจักรขจวง ปฏิคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดอุตรดิตถ์และนายเสงี่ยม คณารักษ์ผู้ประกอบการรถตู้ชาววัง ที่ได้นำคณะนักท่องเที่ยวจากจังหวัดอุตรดิตถ์มาเยือนเมืองตากจำนวนกว่า สามสิบ คนท่องเที่ยวตามเส้นทางชุมชน โอท็อปนวัดวิถี ชุมชนบ้านโพทองเพื่อร่วมสัมผัสวิถีชุมชนท่องเที่ยว ย้อนไปกับวิถีถิ่นล้านนาแบบดั้งเดิม อิ่มเอมกับอาหารพื้นเมืองขนมหวานหากินยาก พร้อมเพลิดเพลินไปกับฐานการเรียนรู้ฮักนะแม่กะสา ชุมชนบ้านโพทองตั้งอยู่ตำบลแม่กะสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ประชาชนส่วนใหญ่ แต่เดิมเป็นชาวจังหวัดลำปางได้อพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่เมื่อ สองร้อย กว่าปีก่อน เนื่องจาก พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์มีแหล่งน้ำซับและน้ำตกที่เอื้ออำนวยต่อการทำการเกษตร ปัจจุบัน ถึงแม้ว่าจะมีแรงงานต่างด้าวและประชาชนต่างพื้นที่เข้ามาอยู่กันจำนวนมากขึ้น แต่ชุมชนก็ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีรากเหง้าของชาวเหนือเอาไว้เป็นอย่างดี โดยมีการจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุฮักนะแม่กะสาขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมทางมรดกวัฒนธรรมและธรรมชาติ มีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนได้แก่ บ่อน้ำพุร้อนบ้านแม่กะสา ถ้ำแม่อุสา น้ำตกแม่กะสา ร่วมสัมผัสธรรมชาติ แช่น้ำแร่ออนเซ็นป่งคำราม ชมทิวทัศน์สวยงามที่ไร่ รัตนสุขชิวๆไปกับร้านกาแฟคาเฟ่ และร้านกาแฟอีกหลายแห่งพร้อมร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิถีถิ่นที่ชุมชนฮักน้ำแม่กะสา ท่องเที่ยวชุมชนอย่างมั่นใจสไตล์ New Normal เที่ยวใส่ใจชุมชนปลอดภัยห่างไกลโควิดทริป สองวันหนึ่งคืน กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รูปหล่อโบราณ พุทธเทวสถานไร่สานัทขอพรเจดีย์มหามงคลวัดแม่กะสา ไหว้สาขอพรหลวงพ่อทันใจวัดไทยสามัคคี ชมเจดีย์ชเวดากองจำลอง วัดชุมพลคีรี เที่ยวชมคลังสินค้าจักรยานมือสองญี่ปุ่น ช็อปสินค้าพื้นเมือง ไทยเมียนมาที่ตลาดริมเมย ไหว้พระ มหามายมุนีจำลองวัดไทยวัฒนาราม ไหว้ศาลเจ้าพ่อพะวอนายด่านปราการแรกของไทยในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในเส้นทางถนนสายประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพ ณ เมืองแคลงสาธารณรัฐ แห่งสหภาพเมียนมา และเสด็จยกทัพ กลับกรุงศรีอยุธยาโดยผ่านเส้นทาง ด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแห่งนี้